สวัสดีค่ะป้าสุค่ะจาก Sucrocrafts นะคะป้าสุจะให้ดูเสื้อตัวนี้นะที่ป้าสุบอกว่าเดี๋ยวป้าสุจะมาเล่าถึงวิธีถักนะคะ อันนี้ อ่าเสื้อตัวนี้เนี่ยเป็นเสื้อเป็นเสื้อคอสี่เหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวเราดูด้ายถักนะคะ อันนี้เป็นด้ายถักซัมเมอร์ของสหศิลป์นะเป็นสีเหลือบ อ่าโทนโทนเหลืองนะคะ ป้าสุเนี่ยเริ่มต้นถักตั้งแต่ด้านบนลงมานะคะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้ลายตรงนี้ลายที่คอนะคะ เริ่มถักจากคอลงมาแต่ตรงคอนี้เป็นลายที่ นี่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวป้าสุก็จะ ทำให้ดูนะคะว่าถักยังไงนะ จริงๆแล้วป้าสุเคยทำเคยถักให้ดูแล้ว แต่ว่ามันจะไม่เหมือนกันเป๊ะนะคะ อันนี้ไม่มีการปรับอีกป้าสุชอบปรับนะคะ แล้วก็ถักไล่ลงมาแล้วถึงมาเข้าลายนะคะ ลายนี้แต่ละช่วงลายจะมีสามแถวนะ เอ่อเป็นลายก้นหอยเนาะหรือว่าลายพัด อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นเป็นสามแถวสามแถวต่อ ต่อหนึ่งช่วงลายนะคะ แล้วก็มีอยู่ด้วยกันเจ็ดตรงนี้เจ็ด เรียกอะไรเจ็ดหลักนะคะ นี่ก็ถักมาเรื่อยๆเอ่อรอบคอนะคะ อันนี้เป็นคอสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมแบบนี้นะ เราจะเริ่มแยกให้มันกว้างขึ้นเนี่ยตรงด้านนี้ตรงด้านคอเห็นไหมคะ ด้านคอสองด้านเลยอย่างนี้นะคะ รอบตรงนี้สี่สิบห้าเซนนะคะสองข้างทั้งหน้าหลังก็เป็นเก้าสิบเซนนะคะ ตัวยาวของเสื้อห้าสิบสองเซนนะคะ ตัวยาวนี่หมายถึง ตรงนี้นะคะ บ่าจนถึงตรงชายเลยนะคะ แล้วก็รักแร้รักแร้ตรงนี้นี่ เอ่อถ้าวัดจากตรงคอตรงนี้มาเนี่ยสิบเจ็ดเซนนะคะ แต่ถ้าวัดจากความยาวของบ่าตรง ตรงช่วงตรงช่วงนี้ลงมาจนถึงรักแร้แบบนี้เหมือนการตัดเสื้อแบบนี้นะคะ จะยี่สิบสองเซนนะคะ อ่า อันนี้คือสัดส่วนทั่วไปแล้วก็รอบอกรอบอกร้อยเซนค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่วันก่อนป้าสุใส่นะคะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวป้าสุก็จะให้ดูว่าเออเวลาใส่แล้วเป็นยังไง ด้ายถักสีเหลือบนะคะ เวลาที่เข้าลายกันจริงๆแล้วเนี่ย เสร็จแล้วเขาจะเกิดลายใหม่ เพราะฉะนั้นเสื้อตัวนี้ป้าสุก็เลยไม่ใช้ลายหลากหลายนะคะ ใช้ลายเดียวเลย เพราะว่าสีของเขามันเป็นสามสีเนาะ เพราะฉะนั้นไม่ ถ้าเกิดมันมีหลายลายเข้ามาอีกด้วย มันก็จะดูแบบเวียนหัวนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยสิบเจ็ดเซน หรือว่าจากตรงนี้มา ถึงตรงรักแร้ยี่สิบสองเซนนะคะ พอเสร็จตรงนี้ปุ๊บ เราจะแยกแขนนะคะ มีบางคนบอกว่าจะมีปัญหาตรงช่วงแยกแขน ตรงนี้แยกแขนแล้วก็ถักเป็นตัวลงมาเลยก็รอบไปเลยนะคะ แต่ส่วนแขนตรงนี้เรามาต่อทีหลังอีกนิดนึงค่ะ อีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้แขนมันดูยาวลงมาอีกหน่อย แบบนี้นะคะ อันนี้คือขั้นตอนการถักเนาะ พอถึงชายยาวเท่าที่เราต้องการแล้วเราก็จบนะ จบแบบนี้นี่ เวลาจบก็ จะใช้เป็นพันหนึ่งครั้งแบบนี้แล้วก็สลับสลับลงมานะคะ อ่า เป็นโซ่ เป็น เป็นช่องโปร่งแล้วก็ช่องทึบ ยาวพอใจแล้วเราก็ปิดนะคะ ด้วยการโครเชต์อีกครั้งเพื่อให้แข็งแรงแบบนี้ค่ะ ตรงนี้นะ อ่า อันนี้โดยรวมค่ะ โดยรวมนะคะ เอ่อ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเบอร์สิบหกนะ อ่า ด้ายถักตัวนี้เป็นเบอร์สิบหก ขนาดสิบหก เพราะฉะนั้น เดี๋ยวป้าสุเนี่ยจะถักให้ดู แต่จะป้าสุจะใช้ ด้ายถักเบอร์ยี่สิบ เพราะฉะนั้นจะมีความใหญ่กว่ากันตรงนี้ที่บอก ที่บอกว่าเป็นขนาดว่ายาวเท่าไหร่ เพราะว่า เราจะได้ไปคำนวณกันเองนะ ว่าจะต้องทำสักกี่ช่วงลายของคอตรงนี้นะคะ รู้วิธีขั้นตอนไปแล้วก็ ไปประยุกต์ใช้กันนะคะ อ่า ถ้าใครอยากถักนะคะ เดี๋ยวป้าสุเนี่ยจะถัก อันนี้น่าจะถักทั้งตัวนะ ป้าสุน่าจะถักทั้งตัว แต่ว่า จะใช้ด้ายถักเบอร์ยี่สิบนะคะ ถ้าจะถักตามก็รอเวลานะป้าสุก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ อ่า อันนี้ค่ะก็เลย ก็เลยมาให้ดูนะ เดี๋ยวก็จะให้ จะให้ลาย ลายถักอันนี้ไป ไอ้ลายพัดอันนี้นะคะ จะให้ไปแล้วก็จะถักตรงคอนี้ให้ดูนะว่า พอเริ่มตรงนี้แล้วยังไงต่อเนี่ย ลายตรงเนี้ย แล้วจะมาเป็น เอ่อ ชั้นนี้ได้ยังไงนะ เดี๋ยวป้าสุจะทำตรงนี้ให้ดูนะคะ อันนี้ตอนป้าสุใส่ให้ดูนะคะ เสื้อใส่แล้วเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะคะป้าสุขอบคุณมากในการรับชม สวัสดีค่ะ